ไปขึ้นเขาคิชฌกูฏครั้งแรกจ้า เราไปถึงวัดกระทิงประมาณบ่ายสามแล้วก็ซื้อบัตรขึ้นรถแล้วก็ซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็เราขึ้นรถไปได้เลยจ้าร
ถก็จะขับไปหน้าอุทยานนะคะ เสียค่าเข้า สี่สิบ บาท แล้วก็ขึ้นไปเลยค่ะ ทางก็คือชันมากนะทุกคนแต่ว่าทางดีนะคะ
แล้วเราก็มาถึงปากทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะคะ แล้วเราก็มาไหว้พระก่อนที่เราจะขึ้นไปนะคะ
หลังจากไหว้พระเสร็จก็เตรียมตัวเดินขึ้นเขาได้เลย เราแบกหินแบกทรายที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ไปกับเพื่อนสองคน พวกเราก็เดินตามทางกันไปเรื่อยๆนะคะ มีผู้คนมากมายมากราบไหว้ พอเจอระฆังเราก็เตรียมเหรียญสิบไปแล้วก็เคาะไปเรื่อยๆตามทางเดินนะคะ ทุกคน เราก็ดูตามรีวิวมานั่นแหละ เพราะว่าเราไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก ในที่สุดเราก็เจอทางไปสวรรค์และเราก็แวะไหว้ปู่เจ้าสมิงพาที่อยู่ตรงนั้น เดินขึ้นไปก็จะมีหลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้แวะดื่มน้ำมะตูมที่เขาจัดไว้ให้สดชื่นมากเดินจนถึงข้างบนแล้วเราก็นำทรายที่เราถือขึ้นมาไปเทใส่ถุงที่เขาเตรียมไว้นะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์ยันมา และเดินไปถ้ำฤาษีเพื่อกราบไหว้หลังจากที่เราไหว้ฤาษีเสร็จเราก็ออกมาไหว้รอยพระพุทธบาทที่อยู่ตรงนี้ใหญ่มากนะคะเป็นครั้งแรกของดิฉันที่ได้มาเขาคิชฌกูฏนะคะ ก็คือขึ้นไปกราบไหว้ขอพร
ขอพรได้เพียงข้อเดียว
ขอเน้นๆขอย้ำๆขอไปเลยนะคะ ได้ไม่ได้ไม่รู้
แต่ต้องได้
บรรยากาศบนเขาคิชฌกูฏก็คือแดดร้อนมากแต่อากาศก็คือดีมากเย็นมาก แกฉันชอบมากมันเป็นอะไรที่แบบว่า ฉันไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนมันเย็นเยือกๆอ่ะเออเป็นความรู้สึกส่วนตัวพอไหว้เสร็จแล้วเราก็เดินต่อยังไม่หมดนะทุกคนเราต้องเดินไปผูกผ้าแดงอีแกเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทางก็คดเคี้ยวนะเราก็เดินถึงจุดที่เราต้องผูกผ้าแดงนะคะเราก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วเราก็ไปผูกไว้นะคะผูกเสร็จแล้วเราก็เดินลงมาจะบอกว่าเหนื่อยมากแต่เราก็สู้นะทุกคนจะบอกว่าบรรยากาศดีมากตอนนี้ประมาณเกือบสี่โมงห้าโมงเย็นเราก็นั่งรถกลับนะคะ ใครที่อยากไปไหว้ยังพอมีเวลานะคะ หมดเขตวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้นะคะ ทุกคนค่ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เพื่อนๆคนไหนที่ขอเราได้มาสะกิดบอกหน่อยเพราะนี่เป็นครั้งแรกของเราจริงๆ